ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ผมนำเทคนิคดีๆ มาบอกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าจั่งซี้นะครับ มื้อเช้านี้ผมเอาไม้สดนะครับ บ่ถึงกับว่าสิสดหรอกครับ เป็นไม้บักขามเทศนะครับ เดี๋ยวผมสิเอาให้เบิ่งนะครับ เป็นไม้บักขามเทศนะครับเนี่ยนะครับ ผมตัดไว้ก็โดนเติบนะครับ แต่ว่าบ่แห้งนะครับ เพราะว่ามันฤดูฝนนะครับ มันก็สดนะครับ บ่แห้งเลยนะครับ แล้วก็หนักนะครับเนี่ย ที่นี่ผมก็เลยมีเทคนิคมาบอกก็คือว่า ผมใช้วิธีการย่างครับ นะครับเพื่อนๆ การย่างนะครับ ย่างเอานะครับ แต่ว่าเฮาบ่ทันเผานะครับ สำหรับเตาก็เป็นแบบนี้นะครับ ผมใช้เตาอันที่ว่ามันชำรุดจากเตาชีวมวลนะครับ ไส้มันนะครับ มันใช้บ่ได้แล้วนะครับ มันผุพังไป ผมก็เอามาเป็นเตาย่างนะครับ ใช้แต่ถ่านนะครับ บ่มีควันมีหยังดอก เศษถ่านนี่ล่ะ เฮาจุถิ่มไว้ครับ เพราะว่าผมบ่ได้เผานะครับ ผมสิเผาตอนเช้านะครับ ผมก็เลยมีเทคนิคก็คือว่า แต่อันนี้ผมบ่ได้ให้เครดิตเกี่ยวกับเตาพลังงานสะอาดรุ่น F16B นะครับ เพราะว่าผมสิเอามาเผาตอนเช้านะครับ เพราะว่าถึงเผาไปมันก็ใช้เวลาโดนหลายชั่วโมงนะครับ เพราะว่าไม้มันสดครับเนี่ย ครับ ผมบ่มีไม้แห้งนะครับ ไม้แห้งเบิดแล้ว ผมก็ใช้ไม้สด แต่ที่นี่ผมก็เลยเอาเทคนิคนี้มาบอกนะครับ ว่าถ้าเพื่อนๆ นะครับ จุดเตาไม้สดไม้หยังนะครับ ผมมีวิธีนะครับ ก็คือเฮาเอามาย่างไฟนะครับ คือกับเฮาย่างปลานะครับ คือกับการถนอมอาหารนะครับ อย่าให้เวลามันเสียถิ่มนะครับ อย่างเช่นตอนเช้าผมบ่ทันได้จุดเตามื้อนี้จั่งซี้นะครับ ผมปิดเตาแล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมเผามื้ออื่นเช้าจั่งซี้ มื้อนี้ผมก็สิย่างไว้นะครับ เตาย่างผมก็บ่ยากนะครับ แบบนี้เอาถ่านใส่เต็มเลย เป็นเศษถ่านนะครับ เอาถิ่มนะครับ เศษถ่านพวกนี้ เฮาก็มาจุด เตานี่มันก็สิลุกไปเลยนะครับ นี่บ่มีดับนะครับ เพราะว่ามันมีรูอากาศนะครับ มันก็สิอุ่นฮ้อนอยู่จั่งซี้ตลอด เตาเฮาก็ฮ้อน ไม้ในเตาเฮาที่ว่ามันสดนะครับ มันก็สิได้คายน้ำออกนะครับ คือกับเฮาย่างปลานะครับ บ่ไหม้นะครับ สังเกตเห็นเวลาเฮาย่างปลาบ่ครับ ย่างปลานำ เวลาเฮาย่างปลาไว้กินโดนๆ นะครับ ผมเฮ็ดลักษณะเดียวกันนะครับ คือใส่ความร้อน แต่บ่ให้มันไหม้นะครับ เพราะว่าไหม้แล้วมันสิมีปัญหาเรื่องควันนะครับ เฮาย่างปลาคือกับย่างปลา แต่ที่นี่เฮาเอามาใส่กับไม้นะครับ เฮาย่างไม้นะครับ ร้อน แต่ว่าบ่ถึงกับเตาไหม้นะครับ ไม้ในเตาบ่ไหม้นะครับ แต่ว่าสิคายความชื้นออกเรื่อยๆ นะครับ ดีกว่าเฮาปล่อยเวลาถิ่มเบิดมื้อมื้อนี้นะครับ มื้ออื่นเช้าเฮาก็สิได้ไม้แห้งเผานะครับ อันนี้คือเทคนิคนะครับ เทคนิคดีๆ นะครับ ผมได้นำมาบอกเพื่อนๆ เนี่ย ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ ไม้สดคือกันนะครับ ลองเอาใส่เตาแล้วก็ย่างเบิ่งนะครับ แล้วก็เฮ็ดเตาแบบผมนี่นะครับ เนี่ย เตาอันชีวมวลแล้วมันใส่มันชำรุดนะครับ ได้ผลนะครับ ร้อน แล้วก็อุ่น ไม้ในเตามันก็สิคายน้ำออกนะครับ มื้ออื่นเช้าเฮาก็เผาสบายเลยนะครับ มื้ออื่นเช้าผมก็สิเผากับเตา F16B นะครับ มื้อนี้ก็เลยนำวิธีการเทคนิคดีๆ มาบอกนะครับ วิธีการย่างไม้นะครับ ให้กลายเป็นไม้แห้งนะครับ บ่ต้องเป็นไม้สดนะครับ มื้ออื่นเฮาเผายากนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆ ได้มาบอกเพื่อนมีประโยชน์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ